วันนี้เราจะมาทำเมนูกระเจี๊ยบผัดพริกแกงอกไก่กันนะคะ อันนี้อกไก่เราหั่นแล้วนะ แล้วก็มีพริกแกง ลวกน้ำก่อนหนึ่งรอบ เอาแค่พอสุกๆพอนะคะ ตักขึ้นล้างด้วยน้ำเย็นเลยจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ ไม่ไม่ใส่เยอะนะคะ ใส่นิดเดียว เติมพริกแกงลงไปผัดเลยจ้า ผัดพริกแกงให้หอมค่ะ เติมน้ำลงไป เราจะใช้น้ำผัดนะคะ ว่าเราไม่กินน้ำมันเยอะ พริกแกงหอมสุกได้ที่ใส่ไก่ลงไปผัดเลยจ้า ปล่อยไว้ให้ไก่สุก ไก่สุกแล้วให้เติมน้ำลงไปจ้า ซอสหอยเล็กน้อย ดีนิดหน่อย ซอสปรุงรสนิดๆ ตัดรสด้วยน้ำตาล เจี๊ยบจ้า ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า